ถึงแล้วนะครับ สภาพหมายนะครับ บ่อขุดนะฮะบ่อขุดหน้าดินนะบ่อลูกรังนะครับ หมายนี้ปลานิลจะเยอะนะ นี่ครับร่องรอยของคนมาตกนะฮะ นี่ครับพื้นที่ซุ่มยิงนะฮะ โอ้โห ขวดเบียร์เยอะครับ มีคนมาตกเยอะครับเนี่ย เพียบเลย เตียนเลยครับที่นั่งที่นั่งเตียนหมดฮะแถวนี้ครับ มีคนมาตกเยอะครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะนะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่องคนชอบตกปลา chanel นะฮะ วันนี้พามา หมายบ่อขุดหน้าดินนะ หมายบ่อลูกรัง หมายนี้ไม่ได้มานานแล้วนะครับเป็นเดือนกว่าแล้วครับ หมายนี้ปลาหลักๆก็จะเป็นปลานิลนะ ปลานิลเยอะ แต่จะเป็นตัวเล็กมากกว่านะ ก็เคยได้ใหญ่ๆไปหลายตัวอยู่ จะมีตัวไหมจะเจอไหมจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ สองจุดเจ็ด นะฮะ ตกเป็น balance แตะนะ หนึ่งจะขอกันนะ กินไม่กินไงค่อยปรับเปลี่ยนทีหลังครับ ติดตามชมกันครับ มาแล้วครับนะปลาตัวแรกครับ มาแล้วมาแล้วไอ้สวยอยู่ เนี่ย สวยอยู่ครับมาแล้วครับปลาตัวแรก ติดคีบมาแล้ว ตัวแรกสวยๆอ๋อตกน้ำโดนแล้วครับ นี่ครับ วันนี้เข้าปากฮะ นานๆตกทีฮะอ่อนเลยครับ balance แตก โดนครับโดนครับนะ หนึ่งแต้มครับ สวยๆหนึ่งแต้ม นี่ฮะ สวยๆครับอีกหนึ่งแต้ม สวยเลยครับตัวนี้ ดูไซส์ครับนะนะ เนี่ย โอ้โห ถึงว่าวัดไม่ติดนะครับดูนะครับ นี่ฮะ เล็กกว่านิ้วโป้มือครับโอ้โหเยอะมากๆเลยไซส์นี้ ลงไปกินลงไปกินนะฮะช่วงนี้ครับดูนะครับโอ้โห นี่ครับเทียบกับนิ้วโป้มือนะครับโอ้โหตายแล้วเรา สองตัวติดครับ ครับไซส์สวยๆมาแล้วครับ พอได้อยู่ฮะตัวนี้ นี่ครับพอได้อยู่ฮะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นะฮะ โอเค โอ้ย วัดจนท้อวัดจนท้อเลย ย้ายมาตกสี่ห้าละ ตกสองเจ็ดมีแต่ปลาเล็กเข้าครับโอ้ไม่ไหว ขยับหนีปลาเล็กหน่อยครับ จะหนีพ้นไหมยังไม่รู้เลยฮะดูดูนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ต้องกลับครับปลาเล็กเยอะจัด ไม่ไหว ไม่ไหวถอนอย่างเดียวเลย ถอนอย่างเดียวเลย ครับครับโดนครับนะโอ้โห เปลี่ยนมาตกสี่ห้ามีโดนนะมีโดนนะ โอ้ยเอาได้เอาได้เอาได้ โดนครับแต่เป็นไซส์เล็กฮะ กินไกลเหลือเกิน พอได้วัดครับนะไกลๆพอได้วัดครับโอ้โหต้องชั่วหน่อย แหม ตกไกลๆพอได้วัดนะฮะแต่เป็นไซส์เล็กฮะ พอได้ทอดแล้วไซส์ โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับไซส์สวยครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์สวยหน่อยฮะโอ้โหกินไก่นี่เองโอ้โหรอตั้งนาน ขยับมาสี่ห้านะฮะกินรัวๆเลย สามตัวติด ครับโดนโดนครับโอ้โห นี่ครับ แล้วฝูงปลาเล็กมันก็ตามไป ดูนิ้วโป้นะฮะ เท่านิ้วโป้เนี่ย ตายแล้วโอ้ย ไปไป หนีไปทางไหนก็ตามไปนะปลานิลเล็ก โดนแล้วครับนะโอ้โห เนี่ย ถอนเลยครับลงก็ถอนเลยครับเนี่ยฮะ เอาหลุดแล้ว เนี่ยไซส์นี้กินหูดับฮะตอนนี้ โดนแล้วครับนะโดนทุกครับโอ้โหลงไปก็โดนนะแถวนั้นโดนนะครับโอ้โหสวยๆงามๆ มาโดนแล้วครับนะโดนแล้วครับโอ้โหไซส์นี้เพียบเลยวันนี้ ตายแล้ว โดนแล้วโดนแล้วตัวขนาดไหนโอ้ยไซส์เนี่ยน่าดู ทอดอย่างเดียววันนี้ ไม่ไหวครับมีแต่ปลาเล็กครับ นี่โดนโอ้โห โอ้โห ยอดครับ เนี่ยครับไซส์เนี่ยครับดูครับ อีกสี่สิบนาทีครับไม่เจอปลาใหญ่ก็หนีแล้วครับอยู่ไม่ไหวครับโอ้โห วัดจนแขนเมื่อยมาฮะได้มั่งไม่ได้มั่งครับ ไซส์นี้ปล่อยหมดครับ ตกสองเจ็ดมันกินอยู่สองเจ็ดนะครับพอมาตกสี่ห้าสักพักมันตามไปสี่ห้าอย่างเงี้ยไซส์เล็ก หนีไม่พ้นครับปลาเล็ก โอ้ย โดนอีกแล้วครับโอ้โหไซส์นี้ต้องหนีแล้วครับอ่ะ เนี่ย ไซส์นี้จริงๆครับต้องใส่ต้องหนีครับเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ย <laughs> นี่ครับเปรียบเทียบกับนิ้วโป้นี่ นิ้วโป้ใหญ่กว่าครับมองไม่เห็นแล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว มาดูปลารวมกันครับแล้วนะปลารวมครับโอ้โหไม่ได้มานานฮะ ไม่ได้มานานเลย นี่ฮะมีตัวขนาดนี้ครับ เดี๋ยวจะเลือกตัวเล็กๆปล่อยออกไปนะทิ้งออกไปหน่อยเล็กเกินครับ ไม่ไหวครับยอมครับมีแต่ปลาเล็กเข้านะครับ ต้องยอมครับ ปั้นเหยื่อไม่ไหวฮะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ